และ
มีการส่งมอบอีกครับ
นี่
เท่าไหร่นะ2 ล้าน
2 ล้านพอดีครับ
เจ้าขุนฤทธิ์นะครับเจ้าขุนฤทธิ์ทายาทอัศวินนะครับ
2 ล้านนะครับตัวนี้อัศวินนะครับ วันนี้
วันนี้ค่าตัวของเขานะครับ
3 ตัวนี้ล่อไปเกือบ 5ล้านแล้ว
นี่
2 ล้านบาทนะครับ2 ล้านบาท
ลูกชายนะครับ ลูกชายอัศวิน
ส่งมอบกันหน้างานเลยนะครับ
นี่ครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับ กับเสี่ยเต๋านะครับกับเสี่ยเต๋า
อัศวินนะครับ
ที่ผลิตกระบือ นะครับสายพันธุ์กระบือที่ดีส่งมอบต่อให้กับพี่น้อง
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกล้องกลางก่อนนะครับผมครับ 1 2 3อีกหนึ่งรูปครับ1 2 3
เกษตรกร เพื่อไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับ ก็ยินดีกับเตชินฟาร์มนะครับควายงามมุกดาหารนะครับที่ ได้มีโอกาสช็อปควายอุทัยไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นเพศผู้นะครับเพศผู้
โอเคครับมา ครับขออนุญาตนะครับ1 2 3
ในโอกาสนี้นะครับขอเชิญนะครับ ตลาดช็อปทั่วประเทศนะครับแต่มาช็อปในสนามประกวดสัตว์แห่งนี้นะครับ มีการส่งมอบควายกันเลยนะครับซื้อกันในสนามนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับนะมีน้องน้ำเพชรมาโชว์ตัวหน่อยครับน้องน้ำเพชรครับ เจ้าของแกรนด์แชมป์เมื่อคืนนะครับจากหมออิ๋วอาทีฟาร์มนะครับตัวนี้เจ้า ของ
น้องน้ำเพชร
สองแกรนด์แชมป์นะครับที่งานควายนครนายกครับสนามล่าสุดและก็งานควายอุทัยธานีเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ได้แกรนด์แชมป์2แกรนด์แชมป์นะครับจาก1,500,000 บาทนะครับ 1,500,000 บาทครับ
1.5 ล้านครับ น้องน้ำเพชร
ขอให้พวกเรานะครับพบกับผู้ซื้อนะครับพบกับผู้ซื้อนะครับสาวสวยนะครับ
เมื่อวานนะครับ
เป็นลูกสาวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับน้องหญิงครับเปิดตัวครับ
ตัวนี้เป็นแกนแชมป์
นี่ครับซื้อกันสดๆจ่ายกันสดๆรับกันสดๆนะครับนี่ตัวแรกนะครับแล้วยังมีตัวหนึ่งนะครับ
ซื้อขาย
นี่ครับรับมอบกันตรงนี้เลยนะครับ
คนซื้อครับจาก ราชาฟาร์มเนี่ยครับ
นี่ครับถ่ายภาพครับสื่อมวลชนถ่ายภาพครับ เดี๋ยวอีกตัวมาประกบนะครับ จัดภาพนี้นะครับนี่คือสาวงาม
1.5 ล้านครับ1.5 ล้าน
ที่ได้แกรนด์แชมเปี้ยนเมื่อคืนเลยนะครับ ในราคา1,500,000 บาทนะครับ1,500,000 บาท
ในนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับรัฐมนตรีถ่ายภาพด้วยได้กันนะครับ น้องหญิงรับมอบเลยนะครับ
นี่ครับท่านรัฐมนตรีชาดา
ท่านมนัญญาก็ถ่ายภาพได้นะครับ
ไทยเศรษฐ์ครับผม มายืนจับ
เจ้าของ หมออิ๋วไป ไปก่อน
ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
1.5 ล้านครับ
ครับเป็นผู้ มอบนะครับผู้มอบและผู้รับนะครับช็อปกันในสนามแห่งนี้เลยนะครับ
1,500,000 นี้สดร้อนๆกันเลย นี่ครับ
นี่
หลักผู้ใหญ่ใน
ท่านสสเจเซนครับ ถ่ายภาพได้นะครับ นายกสมาคมครับ
เนี่ย
นะครับช็อปกันในสนามนะครับช่างภาพนะครับ
เกียรติอย่างมากครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ มายืนจับสายสะพาย
เจ้าของบอกไว้2 ล้านนะครับ <laughs> แต่ช็อปทีเดียวตัดนะครับ500,000เมื่อราคาตรงใจกันนะครับก็ทันทีนะครับ
เจ้าของบอก 2 ล้าน
น้องหญิงบอกว่าไม่เกี่ยงนะครับไม่เกี่ยง
ตัด 500,000ครับเป็น1.5 ล้าน
นะครับ ต่อคำเดียวเลย1.5 ล้านขายไหม
ต่อคำเดียวจบเลยครับ
<laughs> นะครับคนขายก็บอก เพื่อเอาไปพัฒนาต่อนะครับขายน้องหยกไพลินนะครับลูกหยกจูเนียร์นะครับอายุ1 ปี 8 เดือนจากพอยอดมณีฟาร์มควาย
ยกไพลิน
งามนะครับในราคา 1,250,000 บาทครับนี่
1,250,000
อนาคตนี่นะครับอันนี้เพิ่งสนามแรกของเขานะครับ
เนี่ยครับพี่น้องที่มีควายพยายามเอามาในงานครับ
ยังไม่ได้ประกวดด้วยซ้ำนะครับยังไม่ได้ประกวดด้วยซ้ำนะครับ
จะมีนายทุนหรือว่าผู้ที่สนใจครับก็มาซื้อ
คิดว่าตัวนี้ต้องมีระดับแกรนด์แชมป์สักสนามสองสนามนะครับ
ถึงในงานซื้อในถึงในสนามเลยครับ
ในราคา 1,250,000 บาทนะครับผู้ซื้อก็น้องหญิงอีกเช่นกันนะครับ ก็แสดงความดีใจกับเจ้าของนะครับแล้วก็ผู้ซื้อด้วยนะครับที่ได้ของดีไปมาช็อปนี้อ้าวทั้งสองตัวมาถ่ายภาพอีกทีครับอ้าวขออีกทีขออีกทีนะครับเป็นถ่ายสองตัวเลย
สองตัวนี้เกือบ 3 ล้านครับ
<laughs> ครับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็ท่านสสเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านนายกประเดชนุ้ยดีนะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของบ้านเมืองนะทุกท่านที่อาจจะกล่าวไม่ทั่วถึงนะครับ ถ่ายภาพอีกทีนะครับขออีกทีนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ยืนหันหน้าชนกันนะครับภาพนี้สวยมากนะครับ
ตัวนี้1,500,000
ครับผม
ตัวนี้1,250,000
นะครับภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามนะครับ น้องหญิงบอกตัดใจเลยนะครับยิ้มได้ควายกลับบ้านนะครับ <laughs> สองตัวนี่ก็3 ล้าน ไอ้2,750,000 บาทครับช็อปไปแล้วครับช็อปกันสด
2,750,000 สองตัว
สองตัว
ๆพี่น้องนะครับขามาจ้างรถบรรทุกควายมานะขากลับจ้างรถบรรทุกเงินกลับ
เลี้ยงควายนะครับพัฒนานะครับขายได้
<laughs> นะครับโอ้โหดีใจนะดีใจกับผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อด้วยนะครับได้ของดีไปนะครับขอบคุณขอบคุณ นะ